0 บาทถึง 100,000 ใน 100 วัน วันนี้วันที่ 15 ถึง 30 จากที่หาเงินมาตอนนี้มีรายได้รวมกันทั้งหมด 3,260 บาทแล้วค่ะ ถ้าถามว่าหารายได้มาจากไหนบ้าง จะมาเล่าให้ฟัง ถ้าพูดตามตรงรายได้ตอนนี้ก็คือยังห่างจากเป้าหมายอยู่ไกลมาก รายได้ที่ได้มาก็จะมาจากการทำธุรกิจส่วนตัว อาจจะสงสัยว่าปันทำธุรกิจส่วนตัวอะไร สิ่งที่ปันทำตอนนี้ก็คือเป็น e-commerce ค่ะ ทั้งเป็นพวกอื่นๆด้วยก็มี Shopee Lazada แล้วก็ Affiliate ที่จริงก่อนหน้านี้ก็มีทำอสังหาด้วยนิดนึงค่ะ ก็มีลูกค้าสนใจอยากจะซื้อบ้านนะคะ แล้วก็พาลูกค้าไปทัวร์ดูบ้านนะคะ แล้วปันก็รีวิวบ้านนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าในส่วนของอสังหาเนี่ยยังต้องศึกษาอีกเยอะเลย ความท้าทายของ challenge นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการหาเงินอย่างเดียว มันเป็นเรื่องของการเอาชนะใจตัวเองด้วย ถ้าเกิดใครที่กำลังพยายามเริ่มต้นทำอะไรเพื่อตัวเองแบบปันกำลังหารายได้นะคะ ฝากติดตาม 70 วันที่เหลือเอาไว้ด้วยนะคะ